ก่อน เอา เปิด เปิดติ เปิดติ น้องพลอยเปิด
เราจะปล่อยมันแล้ว มันหลุดก็ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ สิพาหลานน้อยมาปล่อยปลาค่อนี่
มันตัวเล็กเกินไป พ่อไม่กิน ก็เลยเอาให้มาเอาปล่อย
โอ้ย เมื่อยนำเด้ นี่สิปล่อยปลาค่อนี่ลงน้ำแม่พี่น้องเอ้ย มันโตน้อยสงสารมัน เอ้า ปล่อยเขาสู่เวที
ไม่ เดี๋ยวหนูปล่อยเอง
ปล่อยด้วยกันนั่นแหละ ปล่อยด้วยกัน อ่ะ ปล่อยลง อ้าว ไปอยู่แม่น้ำใหญ่ไปลูก ไป ไป เออ ขอให้โชคดี ขอให้มั่งมีศรีสุข ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ
แม่ มันยังไม่ไปนะ
มันไม่ตายหรอก
ไม่ หนูหมายถึงว่ามันยังไม่ไป
มันไม่ไปแล้วมันสลบเนาะ มันมาเจอน้ำนี่มันก็สลบอยู่แล้วนะ นี่ คลองผักบุ้งนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ แดดส่องคลองผักบุ้ง ผักบุ้งงามแฮงแฮง
ไปแล้ว บักหำ
ไปแล้ว บักหำน้อย
ไปแล้ว ไปไสเด้อ
โอ้ย งามแฮงนี่ เก็บให้แน่ไว้ คืองามแท้
หอยเชอรี่ด้วย ยายโชว์ด้วย
ใช่ เชอรี่
จะนู่นไง
ผักบุ้งพี่น้องเอ้ย งามแฮง
มีเนาะ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่เนาะ โอ้ย มดกัดไปเลย
เออ มดกัดเต็ม หอยเชอรี่หลายแฮง
เนี่ยแม่ย่า กินได้
กินได้แต่ลูกมันเล็กไง
หอยเชอรี่เป็นยังไงอะแม่ย่า
นี่ไงเต็มไปหมดอ่ะ น่ะ ลูกมันน่ะ
เนี่ย นี่ไงบอลที่เจอหอยเชอรี่แล้ว
นั่นน่ะ เต็มน่ะ ลูกมันน่ะ เห็นไหม
เก็บเลย
หลายแฮง มันบ่แม่นหอยคันดอก หอยเชอรี่
แม่ แล้วอันไหนหอยคัน อันไหนหอยเชอรี่อ่ะ
ไหนล่ะถุง ถุงที่ปล่อยน่ะ คือไม่เอามาด้วยอ่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะ ไปจะตามเอามาก่อนไป ถุงไม่เอามา ฮ้อนก็ฮ้อน ถุงก็บ่เอามา ฮ้อนก็ฮ้อน ถุงก็บ่เอามาบาดนี้
ยายถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ลูก นี่หอยเชอรี่เต็ม พี่น้องเอ้ย จะมันหลายแฮงคัก
มีหอยเชอรี่ที่แตกด้วยนี่
โอ้ย ย่างมาเถาะยามแม่เอ้ย ก็สิถ่ากันอยู่นี่เด้ ย่างถ่าอยู่นี่ อุ้ย เต็มอาญะเลย หอยเชอรี่ เบิ่ง ดำคูลูคีรีสู้ อุ้ย หอยซาซิมิ หอยเชอรี่ ลืมๆ เนาะ โอ้ย นี่ก็แม่นปลาค่อบ่นี่ แล่นบุบุบุนี่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย